สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับ Big Gun Funny Channel นะฮะนี่วันนี้ผมแบบแหมใส่แว่นกันแดดมาเลยนะฮะไม่ได้แบบมาเท่อะไรหรอกนะครับวันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอ่าแว่นที่เราใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นแว่นสายตาหรือแว่นกันแดดก็แล้วแต่นะครับที่มันมีร่องรอยขีดข่วนต่างๆนะฮะเนี่ยอย่างแว่นของผมเนี่ยตอนเนี้ย นี่ครับมันก็มีรอยขีดข่วนนะฮะตาม อายุการใช้งานของมันนะฮะแต่เพื่อนๆใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งโยนทิ้งวันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆนะฮะสองวิธีง่ายๆในการที่จะทำให้แว่นตาของเราเนี่ยกลับมาใสแจ๋วนะฮะแล้วก็ ร่องรอยขีดข่วนเนี่ยแบบแทบจะหายไปเลยนะครับเดี๋ยวมีอะไรกันบ้างติดตามพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะให้เพื่อนๆดูนี่แว่นของผมนะฮะ โอ้โหรอยเยอะเหมือนกันเนาะเนี่ย นะฮะ พอใช้ไปใช้มามันก็เป็นไปตามสภาพกาลเวลาของมันนะฮะเนี่ยรอยเพียบเลย นะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการทำให้ร่องรอยเหล่านี้นะฮะมันมัน ลดน้อยลงนะฮะหรือแทบจะแบบหายไปเลยเนี่ยนะครับว่าได้ผลขนาดไหนนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกกันเลยนะฮะ
โอเคครับ
ขั้นตอนแรกเลยนะฮะเพื่อนๆก็เตรียมน้ำเปล่านี่แหละครับ ใช้ช้อนตวงเนี่ยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ เติมใส่แก้วไปหรือว่าภาชนะอะไรก็ได้นะฮะ แล้วก็แล้วก็นะฮะเพื่อนๆเตรียม เบกกิ้งโซดาเนี่ยแหละครับเนี่ยหาซื้อไม่ยากหรอกนะฮะ เนี่ยเขาบอกว่าเอาเบกกิ้งโซดามานะครับโดยที่ใช้อัตราส่วนนะครับผม ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะฮะนี่ให้เพื่อนๆตวงเบกกิ้งโซดาเนี่ยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันนะครับแล้วก็ผสมลงไปในน้ำเนี่ยฮะ เนี่ยครับ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะฮะ มันก็จะแบบหนืดๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าอัตราส่วนเราแบบเข้มข้นเลยนะครับผม น้ำหนึ่งช้อนเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนนะฮะคนมันก็จะแบบข้นๆเหนียวๆแบบนี้แหละครับเอาละคนสักครู่นะฮะให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับอ่านี่นะฮะก็จะเป็นข้นๆแบบนี้นะครับ จากนั้นนะฮะก็ให้เพื่อนๆเนี่ย เริ่มเลยนะฮะแว่นสายตาของเราเนี่ยนะครับ มา เอาเบกกิ้งโซดานี่แหละครับ มาทาแว่นของเราเลยนะฮะ วนแบบนี้แหละครับผม เนี่ยนะฮะ เนี่ยครับ ทาแล้วก็วนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นแบบเนื้อเหนียวๆสากๆเนี่ยฮะ มันก็น่าจะเป็นการขัด นะฮะขัดเลนกระจกเนี่ยแหละครับผมเพื่อให้ร่องรอยเนี่ยมันจางไปนะครับ ก็ไม่ต้องเร่งรีบนะฮะทำไปเรื่อยๆอ่าลองวนไปสัก จนรู้สึกว่ามันแบบเออ ก็เนี่ยฮะขัดไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ใช้ผงของเบกกิ้งโซดาเนี่ยผสมน้ำนี่นะครับ ขัด เลนกระจกของเราเนี่ย ให้มันร่องรอยมันจางลงไปนะฮะหรือว่ามันตื้นลงไปแทบจะไม่เห็นเลยเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆลองทำทั้งสองด้านเลยนะฮะทั้งด้านในด้านนอกนะครับ นะครับมันจะได้มีความใหม่นะฮะ นี่ผมทำด้านในด้วยนะครับ โอเคนะครับนะเดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำกันนะฮะ เมื่อเรานำแว่นตาของเรานะฮะไปล้างน้ำเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็ให้เพื่อนๆเนี่ยแหละใช้ผ้าขนหนู สะอาดๆนิ่มๆเนี่ยนะครับที่เราเช็ดรถก็ได้เนี่ยนะฮะเราก็มาเช็ดเลนส์ แว่นกันนะฮะ นะครับเพื่อที่จะให้แว่นของเราสะอาดเอี่ยมเหมือนใหม่เลยนะครับผม นี่ครับ หลังจากที่เราทำความสะอาด แว่นด้วยใช้เบกกิ้งโซดาผสมน้ำแล้วนี่นะฮะ ใสปิ๊งเลยนะครับผม แหมมองชัดแจ๋วเลยคราวนี้นะครับไร้ร่องรอยเลยอันนี้ก็เป็นวิธีที่หนึ่งนะครับต่อไปวิธีที่สองนะครับผมจะมาสาธิตให้เพื่อนๆชมกันนะครับสำหรับวิธีที่สองนะครับนะที่มันมีร่องรอยต่างๆนะฮะร่องรอยขีดข่วนต่างๆอันนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายแสนง่ายเลยนะฮะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยใช้น้ำยา เช็ดกระจกของเรานี่แหละนะฮะ นำมา ฉีดทำความสะอาดเลนกระจกของเรานะครับ นี่แหละฮะง่ายๆเลยนะครับ ทั้งด้านในและด้านนอกนะครับ อ่านี่นะครับ ก็ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะฮะอ้าวจากนั้นนะฮะเพื่อนๆก็นำกระดาษทิชชู่ ให้เพื่อนๆนำกระดาษทิชชู่นะฮะมาทำความสะอาดเลนนะครับโดยการที่เช็ด เลนแว่นของเราเนี่ยเบาๆนะครับ นี่นะครับใสปิ๊งเลยครับผม นี่แว่นของเพื่อนเนี่ย ร่องรอยต่างๆนะครับก็จะ จางหายลงไปนะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆยังคิดว่ารอบเดียวยังแบบยังไม่ร่องรอยมันอาจจะยังไม่หายหรือยังสะอาดไม่เพียงพอก็ซ้ำอีกซ้ำอีกรอบหนึ่งเลยนะครับผม ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับ จัดซะอีกหนึ่งรอบนะครับ โอเค จัดซะอีกหนึ่งรอบนะครับ เหมือนเดิมครับอ่านำกระดาษทิชชู่ นำมาเช็ดเลนส์แว่นของเรานะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำผ้าขนหนูสะอาดนะฮะหรือไมโครไฟเบอร์นี่แหละนะครับเช็ดอีกสักหนึ่งรอบนะครับ อ่าเพื่อเก็บรายละเอียดต่างๆนะฮะให้แว่นของเราเนี่ย ใสแจ๋วเลยนะฮะ นี่ครับ โอ้โห นี่แว่นของผม ใสปิ๊งเลยครับผม โอเคครับ วันนี้เราก็นำเคล็ดลับ สอง วิธีง่ายๆนะฮะในการที่จะ ทำให้แว่นกันแดดหรือแว่นสายตาของเราเนี่ย ร่องรอยขีดข่วนต่างๆเนี่ยหายไปนะฮะแล้วแว่นของเราเนี่ยกลับมาใส่เหมือนเดิมสำหรับเพื่อนๆที่ถูกใจคลิปนี้นะฮะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะฮะในโอกาสหน้าว่าผมจะมีสาระดีๆอะไรมาฝากเพื่อนๆกันอีก นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะแว่นผมใสแจ๋วแล้ว ก็พบกันใหม่ครับสวัสดีครับผม